ครับ ทริป วิว สามร้อยหกสิบ องศาที่ยอดดอยจะเต๊าปางนะครับ อาอยู่จังหวัดตาก อำเภอแม่สอดนะครับ ก็ยอดดอยจะเต๊าปางนี้อยู่ บนยอดสูงเลยนะครับ แล้วก็เห็นวิวรอบสวยงามเลย เราขึ้นไปเนี่ยเนื่องจากเพื่อนที่ไปด้วยเขา search ส่วนจุดนี้เป็นจุดชมวิว เก้าร้อย นะครับ ชื่ออาจจะเหมือนเขากระโจม แต่ว่าวิวสวยมากเลย ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่บนยอดดอยแล้ว วิวก็จะไม่ต่างกัน เพราะว่าตัวจุดชมวิวเมื่อกี้อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ใต้นี้ลงไปนิดเดียว ก็ ตอน เย็นเนี่ยเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ตก อย่างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ อากาศเย็นด้วย ส่วนตอนเช้าเดี๋ยวดูภาพตอนเช้านี่คือพระอาทิตย์ขึ้น เราก็ได้เห็นอีก เพราะฉะนั้นเราเห็นได้รอบหมดเลย แล้วบนนี้อากาศเย็น แต่เสียดายผมนั่งสวนเสเฮฮากันเลยไม่ได้ดูอุณหภูมิ ตอนที่เรานั่งกันอยู่ตอนนี้ก็คือ สิบโมงนะครับเนี่ยอากาศยังเย็นอยู่เลย ก็ยังเพื่อนยังไม่ยอมลง จนสุดท้าย สิบเอ็ดโมงก็สตาร์ทรถ เดินทางกลับบ้านนะครับ จังหวัดนนท์แล้วก็เพื่อนที่มาด้วยก็กลับ ที่กรุงเทพกด Subscribe ให้ช่อง Mamuangkaew ด้วยนะครับ
ตอนนี้เป็นวันที่สี่ของเราแล้วเนาะ เรากำลังจะออก จากอำเภอเสริมงามมุ่งหน้า จังหวัดตากเพื่อที่จะไปนอน เอ่อ เรียกว่าอะไรเดี๋ยวลานกางเต็นท์เอกชนนะ ใกล้ๆกับตลาดมูเซอร์ มันน่าจะใกล้กับน้ำตกมูเซอร์ด้วยมั้งประมาณนั้นผมจำชื่อน้ำตกไม่ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูปลายทางกันนะครับ ผม ครับน้องพยูนพามาถึงทางเข้าแม่สอดแล้วนะครับก็คือเลยจังหวัดตากมาแล้วเรามาจากลำปาง ก็ เหลือซื้อเสบียงก็คือน้ำแข็งอย่างเดียวแล้วก็ขึ้น ไปที่แคมป์เลย ยังไม่รู้ชื่อเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ กำลังจะสี่โมงเย็น โอเคครับผม รายงานสภาพ ฝุ่นนะครับเฮ้ยไม่ใช่พูดผิดควันครับบนภูเขา ไม่รู้เขาจุดกันทำไม ไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยมันถึงได้มี สองจุดห้า ส่งต่อๆกันไป เออดูนะครับนี่ผมถ่ายให้ดู นี่คือทางเข้าแม่สอด จังหวัดตาก นี่แล้วมันก็คุ้งกันเต็มไปหมดเลย
ใช่
เอาละถ่ายให้เห็นกันแค่นี้นะ เอาไปฝากเพื่อนๆใน YouTube ช่อง Mamuangkaew ได้เห็นกัน เราเข้ามาในตลาดมูเซอร์ นี่ข้างหลังแล้วนะครับ หลังดอยมาเลยทางซุปเปอร์ที่เข้าแม่สอด เดี๋ยวเราเราจะลองไปดูหา มุมยอดดอยนอนกัน ต้องดูด้วยว่ารถเราขึ้นไหวหรือเปล่า โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยถ่ายดีกว่าเนาะ
อืม
ทางมันชัน เปิดแล้ว record แล้ว
อืม
บ้านอะไร
บ้านส้มป่อย
โอ้โห ชาวชาวดอย
อืม
เราเรียก ไม่ถูกชาวอะไร ประเพณีปีใหม่
อืม
บ้านแม่ละเมา เราต้องกลับรถมาเข้าหมู่บ้านเป็นเลี้ยวหักศอกครับก็เลย หยุด record ไปนิดนึง เป็นชาว กะเหรี่ยงเผ่าไหนไม่รู้ เขาก็ดูเราด้วยความแปลกหูแปลกตา เออ นี่เราเข้ามานี่คือลงเขาอย่างเดียวเลยนะดิ่งลงมาอย่างเดียวเลย บ้านแม่ละเมานะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ในเขตอำเภออะไร แต่ก็ มากันสองคันเดี๋ยว จุดชมวิวเนินเก้าร้อย
จุดชมวิวเนินเก้าร้อย
โอ้เห็นวิวข้างหน้าแล้ว
อ่า
เราต้องมา เงียบๆนอนกัน เสียงชาติเสียงป่า
เมื่อยแขน
ยกตนจุดชมวิวนะครับ เนินเก้าร้อยเลยมาแล้ว ก็วิวก็ประมาณอย่างนี้เลยแต่เดี๋ยวไม่รู้ว่า มันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเราไม่แน่ใจ แล้วเขาก็ไม่มีป้ายเลยนะใช่ เขาไม่มีป้ายเลย โอเคเดี๋ยวรอ มาแล้วทางออฟโรด นี่ห้องน้ำ
โอ้โห วิวซะก่อนพ่อ
เดี๋ยวเราดับเครื่อง ใส่เกียร์ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู ห้องน้ำก็คือตรงนู้นนะ
ใช่ค่ะ เพิ่งจะทำได้เพิ่งจะเป็น ที่เป็นคนอ่าเจ้าเจ้าที่เจ้าที่สองเจ้าสองเจ้าเลย
อ๋อเจ้าที่สอง
ค่ะที่เข้ามา
แต่ลมแรงไหมเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ
<laughs> ได้ได้อยู่ผมชอบอย่างนี้แหละ น่าจะไม่มีคนมาใช่ไหมวันนี้
ไม่มีมาพี่ไม่มีใครรบกวนเพราะว่าช่วงนี้ปีใหม่เขาก็อยู่บ้านกัน
โอเค
ช่วงนี้ปีใหม่อยู่บ้านกัน
ทำป้ายทำป้ายบอกนิดนึง
ก็ว่าจะทำแล้วทีนี้ติดปีใหม่ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้หนูหักข้าวโพดเสร็จหนูก็ปรับดินแค่หน่อยเดียวทีนี้มัน
อ๋อ อืม
ปีใหม่หนูพอดีเลยก็คือทำงานไม่ได้ไงค่ะ
มันจะได้อันนั้น ก็โอเค ตรง ตรงนี้แนะนำนะถ้าไม่ไม่มีหญ้าก็เราทำแค่ก็ได้มันก็จะช่วย เรื่องการนอน เพราะว่าคนคนเต็นท์เขาจะนอนอย่างเงี้ยมันจะ
ก็
ปูลำบาก
หนูก็คิดอยู่ว่าถ้าหลังปีใหม่ตอนนี้คือปีใหม่นี้คือทำอะไรไม่ได้
เนี่ยแค่พวกเนี้ยทำ
หลังปีใหม่หนูก็จะให้
สามคูณสี่
หนูคิดว่าจะให้แฟนทำ เยินเยินออกไปหน่อยที่ว่าลานให้การเต็นท์นอง
แล้วมันจะสวยเลย ใช่มันจะสวยเลย
ถ้าตรงนี้บางคนเขาเอาไว้จอดรถอะไรเงี้ย
ได้ของเราเหมาลานนะเดี๋ยว
สวยค่ะ วิวสวยมาก
เผาอะไรอะข้างล่าง
มูเซอร์ดำค่ะ
มูเซอร์อีกแล้วนะ
ค่ะที่หนูเป็นมูเซอร์ดำ
เยอะ
ปีใหม่เพิ่งจะหมดไปเมื่อวานค่ะ
เดี๋ยวนี้มูเซอร์หรือว่าผมไปภูทับเบิกก็ไม่รู้อันนั้นเผ่าอะไรเรียก
อันนู้นเป็นมงค่ะ
อ่าก็จะเป็นปีใหม่เขาก็ประมาณมกรากลางเดือนมั้ง
ค่ะใช่ไปเดือนอะไรเงี้ย
มีตังกันทั้งนั้นเลยบอกเลยเพราะได้ที่ทำเลดีภูทับเบิกอ่ะ
หนูเพิ่งจะทำได้ปีนี้ค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะตำบลอำเภอ
ตำบลด่านแม่ละเมาค่ะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
อำเภอ อันนี้เป็นแม่สอดแล้วเหรอ
ค่ะ เขตแม่สอด
อืม ยังไม่ถึงตลาดมูเซอร์ข้างบนเลยนะตลาดมูเซอร์เก่า
ใช่มันมีอีกตลาดสองแต่ที่พี่ผ่านมาคือตลาดแรก
ใช่ อันไหนตลาดแรก
ตลาดแรกที่พี่เข้ามา
อ้าวเหรอ
ค่ะ
ผมนึกว่าข้างบน
ข้างบนตลาดสอง
เอ้าเราเข้าใจผิด <laughs> ได้ได้ตำบลแม่ละเมาก็คือเห็นเขียนว่าบ้านแม่ละเมาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตำบลด่านแม่ละเมาค่ะ
พึ่งโอเคนะ
โอเคไม่มีปัญหา
โอเคโอเคเยี่ยมเลย
ไม่กลัวกลัวจะแบบโอ้โหมาเข้าอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวเพิ่งจ่าย
ไม่มีอะไรรบกวนนะคะ
หัวหัวเท่าไหร่นะครับ
หัวเท่าไหร่คะ
ใช่ผมกลัวแบบกลัว
หัวละ
ร้อยเดียวค่ะพี่พี่เอา
น่าจะร้อยหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง
มาคือพี่เอามาอะไรเองหมดแล้วไง
โอเค
ของเราจ่ายไปสองร้อยนะก็จ่ายไปเลย
คือยังไม่เก็บก็ได้ค่ะค่อยเอาพรุ่งนี้ก็ได้
อ๋อเดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก็นั่นพูดถึง
เพราะว่าพรุ่งนี้กลับไปก็ผ่านหน้าบ้านหนูอยู่ดีเมื่อกี้ร้านค้าที่มีรถซาเล้งขนมจีบจอบคือร้านหนู
อ่า เหรอ
อ๋อ
ไม่เป็นไรไหนๆมาแล้วก็เอาไปเลย
ผมก็มองไกลๆผมใจผม ผมใจผมก็ดิ่งไปทางนู้นเลยโหวิวสวยวิวสวย
อ่ะของเราก็จ่ายไปเลยก็ได้
ไม่จ่ายไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
คือ
ก็ไม่เป็นไรอย่าให้รอดูก่อน
สบายสบายก่อนใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคืออย่างนี้ตรงป้ายที่บ้านก็น่าจะเขียนไว้
ใช่ค่ะ
เขียนป้ายเขียนป้ายมันจะช่วยได้
ค่ะคือกระคือกระทันหันที่ปีใหม่ตรงกับปีใหม่หนูคือเขาไม่ให้ ตักไม้ตักอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
คือเขาถือประเพณี
อ๋อ
ของพี่สองคนสองร้อย
โอ้หนูว่าจะเช้าก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวลงจะได้อาจจะ
ไม่เป็นไรเอาไปเลย เดี๋ยวพี่ไปช่วยลง YouTube ให้
ค่ะพี่มาจากไหน
Our hearts beat
นนทบุรี
to the city streets.
คันนู้นกรุงเทพ
เพราะพี่ก็มาครั้งแรก
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
อ่ะเรา
Never stop as we shout from the top.
วันนี้ก็
We're gonna
ได้แคมป์ที่บ้านแม่ละเมานะ
two hearts running wild.
อำเภอ แม่ อำเภอแม่สอดแม่สอดนะ ก็วิวอย่างนี้เลยเห็นไหมเล่า โอ้โหน้องพยูนน้องพยูนโอ้เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน นะสัมภาระยังไม่ได้ขนลงเลยระบบไฟยังไม่ได้จัดเลย นะระบบไฟยังไม่ได้จัดเลยเออออกกำลังกายเก่งมากเป็นนักวิ่งป่ะ โอ้โหเดี๋ยวผมไปดูมอนิเตอร์ กล้องนิดนึง โอ้
We wanna chase the night,
นะอย่างงาม นักกีฬากำลังวิ่งนะจะกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วนักกีฬา โอ้โห เออวิ่งให้รอบเลย นะเดี๋ยวเรารอดูพระอาทิตย์ตกดินกัน อ่ะเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ กำลังจะหมดแสงแล้วเนอะ หมู่เฮา อ่ามากันคนละเจ้าไม่รู้จักกันหรอก แค่มากลางด้วยกัน นะเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแล้วครับต้องคงต้อง หยุดแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายกลางคืนอีกทีนึงนะโอเค นี่คือค่ำคืนนี้ของเราแคมป์ มะม่วงแก้วกับน้องพยูนนะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูวิว มองไม่เห็นอะไรแล้ว
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be
เอาละครับ ค่ำคืนนี้
two hearts running wild.
ค่ำคืนนี้ ล่ำลากันตรงนี้นะครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อ่ากับครัวมะม่วงแก้วนะ เนี่ยครับกับ นี่คือวิว วิวที่เราเห็นนี่ เราเห็นรอบเลยเนาะ นั่นแสงอาทิตย์นะครับ นี่คือสามร้อย หกสิบองศาบนยอดดอย ชื่อดอยเป็นภาษามูเซอร์ดำนะผมจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว กระเตาะปาง โอ้ แปลว่าอะไรไม่ได้ถามเขา แล้วก็อาหารเช้า ประมาณนี้เลย เอาละ ถ่าย ถ่ายให้ดูห้องนอนเราหน่อย ห้องนอนที่ ยังไม่ได้เก็บแต่ก็ นี่เลย เอาละ แสงพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะครับผม เมื่อได้เห็นทั้งอยู่ที่เดียวเห็นทั้งพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเลยนะ ชื่อดอยอะไรก็ไม่รู้
จะเตาะปาง
กระเจาะปาง
จะเตาะปาง
กระเตาะ โอ้
จะเตาะจะเตาะ
นะ น้องพยูน
เดี๋ยวผมขอมันเป็นผมเนี่ย
มัน แต่รสชาติมันก็จะต่างกันหน่อยนะ
แม่มันอร่อยไง อร่อยกว่าเมื่อ
โอ้โห นี่จะสี่โมงแล้วยังไม่ออกเลย อากาศเย็นสบาย มาเลยมาเลย รถ ขับสองขึ้นได้หมดรถเก๋งผมก็ว่ามาได้นะ เพราะทางก็แค่สูงชันเฉย
ทางปูน
ๆเออเป็นทางปูนด้วย ทางพื้นซีเมนต์เลยแต่เลนเดียวนะครับ เดี๋ยวจะออกแล้วเดี๋ยวให้ดูห้อง ส่วนห้องน้ำอยู่ตรงนู้นเลยห้องน้ำก็เป็นเป็นตักอาบนะครับ ชักโครกนั่งลาดไม่ใช่ชักโครกแบบกด คราวนี้คงจะเห็นวิวได้ชัดขึ้น นี่คือวิวชัดๆเลย ตอนนี้ก็น่าจะยี่สิบองศาครับ อ่า เห็นไหม นั่งได้สบาย แคมป์ ที่เราเก็บของก็เก็บวางบนที่นอนนะเพราะรถรถคันนี้สั้นมาก โอเค หมดละ ทางมันชัน เออทางชันๆอย่างนี้เลย ไปกันแล้ว ติดตามช่อง mamuangkaew กันด้วยเนอะ กับเส้นทาง ออฟโรดแบบนี้เราก็ไปกันได้ โอ้ยชันจน ชันจริง โอ้ ยาวๆไปเลย กดชันแบบนี้ ขึ้นแล้วก็ลง ยาวๆไป นู่นเลยเดี๋ยวเราต้องขึ้นอีกรอบนี่ว่า โอ้ย จุดชมวิว ไม่มาก เอ่อลานกางเต็นท์นี้อยู่หลังตลาดมูเซอร์เลยนะครับ เข้ามาตลาดมูเซอร์ก็จะมีซอยเข้าหมู่บ้าน นี่เลยแล้วก็เจอจุดชันอีก โอ้โห เราก็ อาจจะเป็นเส้นทางการปิด คลิปการท่องเที่ยวนะครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ ลำปางตาก ครับสำหรับการออกแคมปิ้ง โดย camper van เจ้าน้องพยูน ที่เรายังอยู่สันเขาริมเขาอยู่เลย เอาละเราลงมาแล้ว ตอนนี้เข้ามาหมู่บ้านมูเซอดำ ที่ เป็นเจ้าของลานกางเต็นท์แล้วแต่เราคงไม่ได้แวะ ก็คงแนะนำให้ ทำ สิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมไปแล้ว เพื่อนๆตามมาทีหลังก็น่าจะได้รับความสะดวก สบายมากขึ้น แต่ทางก็อย่างที่เราถ่ายให้เห็นนะครับ เข้ามาแล้วต้องผ่านหมู่บ้าน เดี๋ยวจากนี้ไปเดี๋ยวก็จะไปเดินตลาดมูเซอร์ครับ แต่แดดแรงมากเลย
ที่ข้างบนเย็น
เอา